เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ้าจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าได้เอากระบะ เอ้ยไม่ใช่กระบะสิ Toyota Fortuner นะคะเข้าใหม่นะคะ มาให้ FC ชมนะคะ กับคนที่ต้องการอยากได้ไมล์น้อยๆนะคะ แล้วสามารถยอมรับราคาได้นะคะ ตรงนี้มาในไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรนะคะ ปี 2019 ได้ 2.4 ตัว V ขับ 2 ตัวรถสวยนะ ตัวรถสีสวยกริบๆนะคะ ถ้าใครตามหาสีดำถูกโฉลกกับสีดำแล้วอยากได้รถ7ที่นั่งแนว PPV ขับเคลื่อน 2 ล้อ น้องจ้าจ๋าเอามาให้ชมแล้วนะคะ กับรถเกรด A ที่เพชรยนต์นะคะ คันนี้มาในราคาเพียง 899,000 บาทนะคะ ตัวรถสวยกริบมากเลย ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับ4กไมค่ะ FC ถ้าอยากเข้ามานะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพเลยค่ะนะคะ มาเลือกชมมาคัดสรรด้วยตัวเองเลยนะคะ7ที่นั่งของเรามีเลือกให้เยอะนะคะ มากกว่า 20 คันนะคะสำหรับ Toyota Fortuner ของหนูนะมาดูความสวยความเดิมนะคะ คันนี้ได้หลายบางเนี่ยโคมไฟเนี่ยเป็นโคมไฟยังแท้ๆเดิมสวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะคะ ถ้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ตรงปกน้องก็จะถ่ายรีวิวคลิปกล้องสดนะคะ รีวิวเองดูแลลูกค้าด้วยตัวเองทุกเคสนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลย ได้ตัวรถสวยๆประทับใจนะคะ ตรงปกแน่นอน ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยทั้ง4ล้อนะคะ เป็นตัวรถที่ ไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ รวมไปถึงตัวรอยแก็บด้านข้างนะคะ ไม่มีอ้าไม่มีง้าง แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ได้แม็กนะคะ ขอบ 18 นะ ดอกยางปี 2024 นะคะ FC ดอกยางนะคะ ขอ 265/60 R18 ดอกยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะ FC ดอกยางลึกๆเลยปีนี้ยางปีนี้ใหม่ๆนะ ดอกกุญแจสำรองอยู่ครบนะคะ รายละเอียดชัดเจนมีเล่มมีสำเนาทุกคัน ภาษีพรบมีให้ครบเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะคะ กระจังหน้าเดิมกระจังหน้าแท้นะคะ สวยสดงดงามนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ สวยมากนะคะ ถ้ามาดูรถตัวจริงนะคะ รับรองไม่ต่างกันกับในกล้องในคลิปเลยดีไม่ดีสวยกว่าในคลิปอีกนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เนี่ยนะคะ ก็สามารถทำได้นะ อยากจะดาวน์อยากจะฟรีดาวน์นะคะทำได้หมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าฟรีดาวน์คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 17,000 นะคะ 18,000 นะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ ราคาไม่เกินนี้แน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยนะคะ ดูความสวยความใหม่ นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะของ standard โรงงานหมดเลยนะคะ เก็บข้างสวยนะคะ รายละเอียดใต้คิ้วซุ้มล้อสุภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้านะคะ สามารถดูคลิปน้องจ๋าและโทรหาน้องจ๋าโดยตรงได้เลย เบอร์ที่น้องจ๋าให้ไว้คือเบอร์น้องจ๋าเองเลยนะคะ ไม่มีแอดมินคอยดูแลนะคะจ๋าดูแลเองเลยนะคะ ลูกค้าทุกคนทุกเคสนะคะ สนใจอยากเป็นรถของอยากเป็นเจ้าของรถ อยากเป็นลูกค้าของบริษัทเพชรยนต์ติดต่อน้องจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ น้องจ๋าดูแลเคสให้ มีคำถามอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องตัวรถ หรือว่าค่างวดผ่อน หรือว่าในอัตราเรทดอกเบี้ยยังไง สอบถามได้นะคะ น้องจ๋ายินดีให้คำแนะนำนะคะ ตัวรถเนี่ยสวยๆกริบๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่มีรอย เหลืองไม่มีรอยแตกนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียด เราใส่ใจนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ของตัวรถมือสองนะคะอยากให้ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ได้ประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าซื้อไปใช้งานคุ้มๆยาวๆนะคะ เอาคุณภาพไปไว้ใช้ความคุ้มค่าของรถ7ที่นั่งนะคะ ของรุ่นนี้บอกเลยลูกค้าได้ไม่มีผิดหวังนะคะ แต่แนะนำว่าให้เข้ามาดูรถตัวจริงด้วยตัวเองนะคะ จะได้มาสัมผัสรถจะได้เห็นตัวรถตัวจริง ได้มาพูดคุยกับน้องจ๊ะจ๋าหน้างานนะคะ ตรงนี้จ๊ะจ๋ายินดีเลยนะคะ หรือแบบว่าไม่สะดวกเดินทางมา บอกว่าติดตามเพชรยนต์มานานแล้วไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวให้จ๊ะจ๋าจัดการให้เลยนะคะ แต่พี่ชอบคันนี้เพราะว่าไมล์มันน้อย ตรวจสอบประวัติได้ไหมนะคะ บอกเลยว่าตรวจสอบประวัติได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าทางเราจะไม่ขายรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะนี่ ดูตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่มีซีดนะคะ ตัวเนี่ยไม่มีซีดไม่มีขาว แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้จอดตากแดดจอดทิ้งจอดขว้างนะคะ เดี๋ยวจะจ๋าให้ดูสำเนา นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ โอ้ เป็นรถนะคะ หน่วยงาน รถหน่วยงานเข้าศูนย์ตลอดค่ะ FC คันนี้นะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ รายละเอียดตรงนี้เราสามารถมองด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ เนี่ย รายละเอียดเห็นไหมความเงาความใหม่ แผงประตูสดสวยนะคะ ตัวรถเนี่ยเดิมๆนี่ แล้วใครอยากได้สีขาวหรือว่าสีเทาดำสีบอลนะน้องจ๋าก็มีให้เลือกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ ปี 2019 มันจะได้ดิส4ล้อแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยได้เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะคะ คู่หน้าแอร์แบ็กได้ 6 ใบ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะ รายละเอียดน้องก็จ๋าให้ดูนะคะ ตรงนี้รถสวยงามมากนะคะ แม้กระทั่งรอยลักยิ้มเนี่ยที่จ๊ะจ๋าเดินดูรอบคันเนี่ยรอยลักยิ้มไม่มีให้เห็นเลยนะคะ ที่เปิดโครเมียมก็ยังดูสวยใหม่นะคะ ไม่มีรอยถลอกนะคะ สีไม่ร่อนนะ แล้วก็ตัว ฟิล์มนะคะ ก็ติดขนาด 40 รอบคัน นะคะ แล้วก็ในส่วนของดูนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ด้านหลังแม็กอัลลอยไม่มีรอยเบียดนะ ทั้งสกรู6รูนะเนี่ยแคสซีเดิมทั้งเส้นทั้งลำรายละเอียดรถเดิมๆนะคะรายละเอียดรถเดิมสวยมาก นะคะ ถ้าลูกค้ายังกังวลกลัวรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ น้องก็จ๋าบอกเลยว่าขอสำเนากับน้องก็จ๋าที่น้องก็จ๋ายกขึ้นมาให้ดูเมื่อกี้นะ ไปตรวจสอบที่ประวัติศูนย์ได้เลย ใครมีญาติมีพี่มีน้องที่ทำงานเป็นเซลล์หรือเป็นพนักงานในศูนย์โตโยต้านะ เอาสำเนากับน้องจ๋าไปเช็คประวัติได้เลย เพราะว่ารถมันเข้าศูนย์ตลอด มันก็ต้องเห็นรายละเอียดการเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่แล้ว เพราะว่ารถหน่วยงานเขาบังคับให้การ ดูแลรถนะคะ เป็นอย่างดีทุกๆระยะนะคะ ท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเนียนนะคะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวรถกริบนะ สีดำนะ ใครชอบสีดำใครถูกโฉลกสีดำก็ขยันเช็ดหน่อยนะคะ บอกเลยยังไงก็ดูไม่เก่า ในส่วนของตัวรถสีดำนะคะ ขยันเช็ดขยันถูหน่อยนะคะ ยังไงก็ดูไม่เก่า จำทะเบียนไว้เลยนะคะ7กไก่ดเด็ก7072นะคะ ได้ไปพร้อมกับตัวรถ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะดวงไฟตาที่3เนี่ยสภาพเดิมสวยๆนะคะ กระจกไล่ฝ้านะคะบานแท้บานเดิม นะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ไม่ชำรุดนะคะเนี่ยดูได้เลย ที่เปิดฝาท้าย เราก็จะมาดูรายละเอียดนะคะ ในด้านท้ายกันเลย นี่พรมกระดุมให้ไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ตัวรถดูจากมุมด้านหลังนะคะ เข้าไปเลย แล้วก็ซูมเข้าไปดูลึกๆ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยขนาดมุมกว้างนะคะ เนี่ยยังดูสวยนะคะ นี่อ่ะ เรามาดูในส่วนของตัวล้อตัวน็อตกันบ้างนะคะ ตัวน็อตเนาะ นี่ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ตัวน็อตเนี่ย สภาพเดิมสภาพสวย รีวิวให้ดูชัดๆเลย ลูกค้าจะได้สบายใจนะคะ ซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้รถสวยแน่นอน นี่ตัวน็อตเนี่ยสำคัญนะคะ จุดนี้ถ้าไม่มีรอยถอดไม่มีแกะไม่มีถอดหรือว่า ไม่มีการแก้ไขเนี่ยแสดงว่าเดิม นะคะ อันนี้สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ดูได้นะคะ FC สีตรงนี้เหมือนกันนะ นี่สีรูปไปนะคะ ไม่มีบาดมือไม่มีสากมือนะ ตัวสี เดิมมากนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราไม่ปล่อยผ่านนะคะนี่เราเก็บรายละเอียดแบบว่า หรือว่าให้ลูกค้าดูเนี่ยนะคะทุกซอกทุกมุม ถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะ ใครที่ครอบครัวใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะพับเบาะลงเลยเหมือนของจ้าจ๋าเนี่ยจะกางเบาะตลอดเลย ที่ใช้นะคะ รุ่นนี้ ดูความสวยความสดความเงาของ บานประตูฝาหลังนะคะ ฟังเสียงก็บอกโชว์กัน ขึ้นลงไม่มีหอนนะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ช่อง J CAR D ก็จะมีแต่รถในส่วนของ 7 ที่นั่งสวยๆมารีวิวให้ชมทุกๆวันนะคะ เพราะว่ารถของหนูมีมาไวไปไวนะคะ แล้วก็มีเวียนเข้าตลอดซื้อมาขายไปตลอดนะคะ FC รวมไปถึงตัว TRD นะคะ มี 1 คันน้องก็จ๋าก็ปล่อยเรียบร้อยนะคะ รอปล่อยนะตัวรถเยอะๆนะคะติดตามจ๊ะจ๋าไว้ไม่มีผิดหวังแน่นอนในการซื้อรถมือ 2 ที่เพชรยนต์นะคะ นี่เห็นไหมคะล้อด้านหลังฝั่งขวาก็ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมๆเลขตัวถังอยู่จุดเดิมทั้งหมดนะคะ หาที่ตำหนิได้เลยนะคะเพราะรถราคานี้นะคะไม่90,000น้องกระจ๋าบอกเลยว่าไม่หลักหมื่นสำหรับ Toyota Fortuner นี่หายากนะคะ โดยเฉพาะเป็นรถหน่วยงานด้วย สภาพสวยสภาพเดิมแน่นอนค่ะนะคะ FC นี่นะคะ เบาะนะคะ แถวกลางนะคะ เบาะแถวกลางนะคะ นี่ไม่มีขาดนะ สภาพตัวเบาะสภาพสมบูรณ์แบบมาก ถ้าเบาะมันช้ำเนี่ยมันดูง่ายๆนะคะ FC เบาะช้ำยังไงจ้าจ๋ามันจะมีรอยยับนะคะ มีรอยย่นนะคะ แต่สภาพคันนี้ก็คือตึงๆอยู่เลยนะคะ แสดงว่าดูใหม่ดูกริบดูเนียนดูเนียนมาก นะ นี่ headroom ดูสวยนะ สังเกตเลยรถหน่วยงานเนี่ยนะคะ ตัว headroom เนี่ยจะไม่เห็นมีรอยเจิมรอยอะไรเนาะ <laughs> นะก็คือข้อดีของรถหน่วยงานนี่แม้กระทั่งเบาะด้านหลังนะคะ ก็ยังไม่มีรอยช้ำรอยขาดเลย กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ที่ชาร์จไฟบ้าน ให้หมดนะคะ แล้วก็กระดุมนะคะพรมกระดุมรุ่นนี้เขามีให้แล้วนะ อยากให้น้องจ๋ารีวิวจุดไหนเพิ่มเติมนะคะ ให้น้องก็จ๋ายินดีนะคะ แนะนำจ้าจ๋ามาได้เลย แต่ตัวน็อตนี่เดิมมากๆนะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยแผงประตูความสวยความใหม่นะคะ แผงประตูทั้ง4บานนะคะ สภาพต้องสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดินทางไกลสะดวกสบายนะคะ ขับดีขับนิ่มประหยัดน้ำมันอยู่นะเครื่อง 2.4 ก็ถือว่าไม่เปลืองมากนะคะ แล้วทัศนวิสัยกลางมองเห็นน่ะถ้าจ๋าบอกเลยว่าสุดยอดตอบโจทย์ ยิ่งเดินทางไกลยิ่งขับมันนะคะ ยิ่งเดินทางไกลยิ่งขับมันแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ นี่แผงประตูนะคะ ก็ แผงกระจกเนี่ยประตูเนี่ยออโต้4บานเลยนะคะ นี่เป็นออโต้4บาน central lock เรามีให้เรียบร้อยพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าสังเกตเลยนะเนี่ยขนาดการใช้งานยังไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ แผงประตูยังสดยังดูสวยอยู่เลย นี่นะคะ ปุ่ม push start นะคะ อยู่จุดนี้ น็อตไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีถอดนะคะ รายละเอียดรถเนี่ยเดิมๆน้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูแม้กระทั่งแป้นคลัตช์แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะคะ รวมมาถึงตัวพวงมาลัยเนี่ยไม่ให้ดูไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะมี paddle shift แล้วนะคะ แต่ cruise control ยังไม่มีนะคะ paddle shift มีแล้ว แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็ไม่มีรอยถลอกนะคะ เป็นในส่วนของเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยมี Apple CarPlay นะคะ ตรงนี้จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลที่ไม่มีรอยถลอกรอยเล็บจิกไม่มีเลยนะ สภาพรถเดิมนะคะ คอนโซลตรงกลางก็เช่นกันนะคะ ตรงโหมดมัลติมีเดียหน้าจอนะคะ แสดงผลมองกล้องถอยหลัง คอนโซลแอร์ออโต้ก็ไม่มีรอยชำรุด แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะคะ นี่กดอัตโนมัติก็ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีรอยถลอก แอร์ออโต้แบบขั้นบันไดโหมด eco mode power mode มีหมดแล้วนะคะ ตัวนี้โฉมนี้ อ่ะใครอยากได้รถสวยๆ คุณภาพคัดเกรดพรีเมียมตัวเบาะไม่มีขาดนะคะ ภายในไม่มีช้ำแบบนี้ น้องจ้าจ๋ายินดีจัดไฟแนนซ์ให้สวยๆ ฟรีดาวน์ได้ขอเพียงติดต่อ ให้น้องจ้าจ๋าได้ดูแล FC ทุกๆท่านนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยกริบสวยจริงนะคะ สวยมากนะคะ เอาไปไว้ใช้งานคนที่รักครอบครัว หรือจะเอาไปไว้ใช้ใน ประจำกิจการ เอาไว้ใช้ประจำตำแหน่งนะคะ ขับไปหาลูกค้าหรือว่า มีรถเก๋งแล้ว มีรถ7ที่นั่งมีรถ4ประตูแล้วนะคะ อยากเอามา turn ก็รับ turn ได้นะคะหรือว่าอยากจะเอาไว้ใช้แล้ว2คัน แต่ยังไม่เคยมีรถครอบครัวก็ลองมาดูมือ2ราคาคุ้มๆที่มันผ่อนไม่แพง แล้วก็ดอกเบี้ยเราก็สามารถขอพิเศษได้นะคะตรงนี้ นะคะน้องจ๋านะคะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ได้นะคะ FC นะขอเพียงชี้แจงรายละเอียดที่น้องจ๋าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยข้อมูลรายละเอียดต่างๆ น้องจ๋าตอบ FC ตอบลูกค้าได้ทุกคำถามแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ภายนอกภายในแล้วตัวที่พลาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของห้องเครื่องนะคะกิบๆเลยนะคะ FC ดูรถจ้าจ๋านะคะ ดูรถรีวิวจ้าจ๋าทุกคันสามารถตัดสินใจซื้อได้นะคะ แบบออนไลน์ได้เลยนะคะ เรื่องคุณภาพให้ไว้ใจได้นะคะ เพชรยนต์ขายมา 24 ปีไม่โกหกลูกค้าแน่นอนนะคะ เรามีความน่าเชื่อถือพอ เรามีความมั่นคง เรามีความจริงใจต่อลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าสภาพจะสวยขนาดไหนเพราะไม่90,000เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเนี่ยห้องเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องเนี่ยต้องดูสวยสะอาดใหม่ แล้วก็ต้องไม่มีชำรุดนะ ต้องไม่มีหลวม ต้องไม่มีหัก นะคะ ไม่มีชำรุด นี่เครื่องยนต์เดิมและแบตเตอรี่นะคะ นี่แบตเตอรี่โอ้ยเพิ่งเปลี่ยนนะคะ ปี 67 นี่เองนะคะ แบตเตอรี่นะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนเอาไปใช้ต่อยาวๆ แล้วจุดต่อมาที่น้องจ๋าจะให้ดูก็คือแผ่นเพจจุดนี้นะคะ ก็คือไม่มีตอกใหม่ไม่มีรอยยับนะ แผ่นเพจแสดงว่ารถคันนี้เดิม แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงจุดนี้สำคัญนะคะ นี่ไม่มีแกะไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะ สีเรียบเนียนนะคะอ่ะเห็นจะชัดนะคะ แล้วก็ตัวน็อตยึดโคมไฟหน้านะคะ ตัวน็อตตรงนี้นะคะคานรายละเอียดต่างๆนะคะ ดูได้เลย ตรวจสอบนะคะ ตัวรถได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะคะ เพชรยนต์ก็คือเป็นอันดับขายยอดขายต้นๆแล้วนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ในการคัดรถขายนะคะ คัดรถมือสองขายเกรด A นะคะคุณภาพเดิมปั๊ม ABS สภาพเครื่องยนต์นะคะ สวยกริบใหม่เนียนนะคะ ไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องเนี่ย สีแต้มมาร์กสีมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลย ยังไม่หลุดล่อนออกเลยเนี่ยไม่เนี่ย90,000เครื่องยนต์สภาพสอดคล้องกับตัวเลขไมล์นะคะ FC ถ้าสนใจอยากให้น้องจ๊ะจ๋าได้ดูแลนะคะ อยากเข้ามาเยี่ยมชมมาทักทายบริษัทเพชรยนต์ซึ่งเป็น FC น้องจ๊ะจ๋าถ้าพร้อมแล้วนะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่า หนูจะแบ่งรถนะคะ เป็นโซนเป็นโซนจอดเรียงรายแบบเป็นระเบียบมีตัวเลือกให้เยอะนะคะ สีขาวสีดำหรือว่าจะเป็น MU-X นะคะ จะเป็น Fortuner นะคะ สีขาวสีเทาดำเห็นไหมคะ น้องจ๊ะจ๋ามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูคันนี้แล้วไม่ชอบนะคะ เดินชมคันอื่นได้เลย อันนี้มีไม่ใช่มีแค่โซนแถวหน้าค่ะแต่โซนแถวหลังนะคะก็จะเป็น7ที่นั่งแล้วก็กระบะนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ พื้นที่5ไร่ตรงนี้นะคะ เดินดูรถเดินชมรถ ไม่มีตากฝน ไม่มีแดดร้อนไม่มี ตากลมแน่นอนนะคะ สบายใจเดินให้สบายใจมาช่วงเย็นช่วงเช้าช่วงบ่าย นัดจ๊ะจ๋ามาได้เลย เปิดทำการทุกวันนะคะ ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงฟรี 1 ปีเต็มน้องจ๋ามีให้เหมือนเดิมภาษีพรบครบ เช็คถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบมีให้นะคะ ขอเพียง FC นะคะ ไว้ใจให้น้องจ๋าดูแล เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๋าก็ฝากขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปน้องจ๋าจนจบนะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนนั้นนะคะ กดติดตามไว้เลยได้เห็นรถสวยแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ